มื้อนี้มอนซืนโฮเซลตั้งแต่สองทุ่มครับแม่ ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวงนะครับงานบุญแจกเขาเบิงฟรีสอดแจ้ง ตีซีนะครับก็ถือว่าสอดแจ้งนะครับตีซีนี่แจ้งแล้วอีสานบ้านเฮาก็ลุกหนึ่งเขาแล้ว มามวนซืนโฮเซลครับซึ่งปีนี้ลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับหมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยเสือเสนอนิทานในท้องเรื่อง พาไพ่มานี้เป่าปีมือแรงผู้ใดสิเป่าปีให้ก็ให้แม่มาเบิงสิปัญหาซาบัลเลอร์ก็อย่าไปเสียเพิ่นถ้ายังบ่เห็นกับสายหูสายตานะครับเป็นอย่างคิวงานลูกหลานถึงว่างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับมาเบิงผลงานการแสดงมือแรงเต็มวงเต็มโชว์นะครับเต็มระบบนะครับเต็มวงเต็มโชว์เลยมือแรงพรึบพรับพรึบพรับคือเมงทับบินเซินใส่กันแท้กับ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสามร้อยกว่าชีวิตนะครับ สวัสดีแม่สถานศรีหาวงศ์ครับแม่เปรมฤดีแชร์แล้วแม่พยอมชัยชนะแม่เฮ็ดบุญน้ำไปนะครับบนนเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตหนึ่งลูกวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงบ้านเกิดเมืองน้องของหมอลำ ไปร่วมบุญน้ำเด้อแม่ที่เพจครัวใจเกินร้อยนะครับ เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ว่าแม่นบุญตื้มกัน เจ้าภาพลูกนิมิตหนึ่งลูกนะครับ จังแม่นแดด แดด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 จังหวัดสระบุรีแต่เมื่อคืนมาหนาวเด้แม่ฉะนั้นแม่ก็เตรียมพร้อมพร้อมเอาที่นอนหมอนมุงมานำ เมื่อแรงมันสีหนาว นี่มนุษย์พาเบิ่งบรรยากาศ แต่เมื่อแรงคนสิหลายแม่รถจอดอยู่ฝั่งพุ่นก็ได้เด้อครับขามแล้วก็ยางขามถนนว่าแม่ยางดีๆเด้ นะครับมีเพิ่นเฮ็ดทางลงมาพร้อมอย่างดีพร้อม นะครับอยู่ที่อบตเตาปูนนะครับแก่งคอยจังหวัดสระบุรี มืออื่นอยู่ที่ปาจีนครับ นี่นะครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อนสนามเลิศเลิศเลิศอีหลีแม่เหมาะแก่การเต้นเหมาะแต่การเต้ยเหมาะแต่การโจกตากัน นะครับสนามกว้างอีหลี ผู้เตยก็สิได้เตยแล้วมือแรงเพราะว่าหัวหน้าบอยอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับบ่เตยหลายจนผู้เฒ่าเบื่อแล้วก็บ่ลำเรื่องหลายจนวัยรุ่นเซ็งเพิ่นว่าเตยสลับกับลำเรื่องไปตลอดสอดแจ้งมีแนวอยู่แนวกินแนวแซ่บแนวนัวเบิร์ดสุยางปลาอีหุ่งอีฮื้อลูกซุ้งลูกซินตำบักฮุงบักฮิงนะครับมีหมดทุกอย่างฉะนั้นมือแรงก็มาตุ่มมาโฮมลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับปะทะกับอรดีแบนด์เต็มวงเต็มโชว์นะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วมือแรงพร้อมแล้ว อีแม่พร้อมไป ขอบคุณพี่หมู เอ บี สระบุรีนะครับเฮ็ดน้ำยาปลาขาไก่กับขนมจีนสี่สิบโลแล้วก็แกงบวชฟักทองมาเลี้ยงมาเลี้ยงทีมงานมือแรงน้ำพร้อมขอบคุณพี่หมู เอ บี จังหวัดสระบุรีนะครับเจ้าภาพ กับเข่าเคียงแสบเคียงนัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าใจเกินร้อยมือแรงขอบคุณพี่หมู เอ บี จังหวัดสระบุรีครับ สนามมือนี้โอ้ยอ่อนซ้อนแม่ผู้ใดบ่มานี่เสียใจหลายหลายสวัสดีแม่วิภาดาครับ สนามเลิศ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 แม่สนามเลิศนะครับนี่บรรยากาศ นะครับเอาอย่าลืมไปซื้อบัตรในกลุ่มปิดเด้อแม่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ อี พี ที่สิบสอง นี่บดนดึงเข้ากลุ่มเลย นะครับ งานอีกอย่างคือมีโตจีนงานบุญแจกเขาหาผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจากผู้ไปทั้งหน้าผู้มาทั้งหลังผู้ไปอยู่มองบ่ได้หามองป่าบ่ได้ซื้อแม่งานบุญแจกเขา นะครับตอนเย็นผู้ใดมาเบิง อ่าหมอลำใจเกินร้อยหลังจากเจ้าภาพกล่าวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชมพลุหลากตะกรานตา อลังการงานสร้างงานพลุนะครับก่อนที่จะทำการแสดงเตรียมกล่องสาดแบตมาไว้หลายๆนะครับชมพลุก่อนเปิด ก่อนที่ลูกหลานสิทำการแสดงนะครับ